สวัสดีครับทุกคนวันนี้อยู่กับโกกันอีกแล้ววันนี้เพื่อนผมมันกลับมาชิวๆแล้วไหนพูดกับคนดูหน่อยดิ
เพื่อนดูส่วนผมด้วยนะครับเผื่อผมมันมี อะไรก็หาก็มาดูครับ
ตามเข้าไปครับทุกคน
ตามเข้าไป
เนี่ยครับผมให้ผึ้งสีชมพูเข้าไป
กูเข้าไป
ซึ่งแม่งกาก มาคือซึ่งผมมองว่ามันกาก แต่ว่าสำหรับคนอื่นมันอาจจะมองว่ามันเก่งก็ได้แล้วคนอย่าดราม่าผมนะครับ อย่าดราม่า
แน่นอน100 ล้านเปอร์เซ็นต์
อย่าดามูดูมี ผมช้อปปิ้งมาหมดแล้วผมจะทำให้สวนผมรกเหมือนในคลิปก่อน เนี่ยทุกคน เก็บมาให้หมดมีอะไรแต่อะไรบ้างเก็บมาให้หมด มีอะไรบ้างเก็บมาให้หมด ด้านลง แอปเปิ้ลขายสวย ขายก่อนขายก่อน ขายหมดตัวเลข4 ล้าน
รู้ไหม
แอปเปิ้ลมาจัดมา ดอกไม้จัดมา5 อัน แล้วก็ มะเขือเทศจัดมา แล้วก็บลูเบอร์รี่ แล้วก็เอาไหม ขายคลิปอยู่ หมุนตู้ดูหมุนตู้ ผมจัดมาหมดเลยแอปเปิลมา ผมมีแทบจะทุกต้นในเกมนะแต่ว่ามันยังไม่หมด ไป
มาดูทางฝั่งป้าแต๋วกันบ้างนะ
ป้าแต๋วเว้ยอะไร เขาให้ชื่อป้าแต๋ว
ตั้งชื่อให้มันเฉยๆไอ้ป้าแต๋ว
ปัง
แต๋วป้าติ๋วอะไรไม่ใช่
ป้าแต๋วเขาไปแล้ว
ป้าติ๋วครับป้าติ๋วใครวะ
ป้าแต๋วคนนั้นที่เองเรียกไง ทุย
ติ๋ว
ทุย
อันนี้มันสวนเนี่ยของเรามันก็ถือสถานะกลางหี
กลางฟู กลางอะไร
เอามาเสริมให้กับลุงเขาเลย
เอ็งอยากเสริมไข่ให้ลุงเขาเหรอ
เอาจะไปเสริมร่างลุงก่อน
<laughs> แล้วก็อยากเสยหน้าเองเหมือนกันว่ะ
มา
<laughs> หมดแล้ว
ไม่ใช่กัน
โอ้ผลไม้หมดแล้ว หมาเรามันขุดได้แครอท หมาเป็นอะไรกับแครอทมันขุดได้แต่แครอทอย่างเดียวเลยเก็บมา โอบายางูดีมูวีบายา โอ้โหหมาเองมันขุดได้อะไรอีกวะ
จำไม่ได้แล้ว
แครอท หมาเองขุดได้แครอท
โอ้ โหฮ่าฮ่า
อ่ะตัวละ
เก็บแรงก็
กินอย่างยืดไวยืดใหญ่ยัว ตุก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 
เฮ้ยมันเก็บไม่ได้อ่ะ
นี่ครับทุกคนจากเมื่อวานผมได้สองอัน ไอหมามันคูได้แครอทแครอทแล้วก็แครอท ซึ่งเมื่อวานครับทุกคนผมได้ไอสองต้นนี้มาละ ไอต้นนี้อ่ะไอต้นนี้อ่ะ แล้วก็ไอ นั่นอ่ะไอนั่นอ่ะ ผมต้องไปดูในร้านลงก่อนว่าผมขาดต้นอะไร ไอผมขาดต้นฟักทอง ผมจำได้ ฟักทองแล้วก็แบมบูแล้วก็แคคตัส แค่นี้ไอ้แล้วก็เห็ดด้วยนี่หว่า มีอะไรผมซื้อหมดอ่ะ มีอะไร มันมีอะไรผมใส่หมดครับ มีอะไรผมใส่หมด แล้วผมใส่มิวด้วย <laughs> อย่า นี่ได้ดูคลิปใหม่แล้วยัง
ดูแล้วครับ
แบบเป็นไง
นอนไม่หลับเลยก็ดูอ่ะ
ทำไมอ่ะ
นะเพราะเสียงมัน
เอา เสียงเองเบาเสียงเองดีตายอ่ะ
ใช่
เอา อันนี้คือต้นปกติของมันใช่ไหม นี่คือต้นปกติของมันใช่ไหมว่าเราตาฝาดวะ เอ็งมาดูดิ
เออดัง
แล้วยังขัดใจกับไอ้ต้นนี้อยู่เลยอะ ดูดิ ดูขนาดต้นมันดิ หน้าบ้านหน้าบ้านหน้าบ้านตรงนี้ตรงนี้ แล้วยังขัดใจกับไอ้ต้นนี้อยู่เลยอะ
ลบทิ้งดิ แน่จริง
แน่จริงแน่นอนเองมาดู ไอ้พื้นนี้มาก่อน ผมมาซื้อพวกนี้ละ แน่นะเองมาดูนะเองมาดูเร็วมันจะหายไป
เรามองเห็นแล้วแหละ
3 2 1ไป
มันหายไปแล้ว
แล้วก็เอาแตงโมมาแทน โอ้เสียงซื้อ มาให้หมด มีอะไรซื้อมาให้หมด ซื้อเองนั่นแหละ
จะซื้ออะไรไปทำไม
ซื้อเองไปใส่
ใส่ ตะกร้าใส่
ก็ใช่ไง
ใส่เองแหละ
เอา อย่าคนติงอย่าคนติง
เราจะไปดูร้านค้า
มีมาสเตอร์ขายปะ บ้านเรามันยังมีแต่ต้นกากเลยเนี่ย
ไม่มีมาสเตอร์มีแต่
มีแต่มัดมีแต่ มัดกากใช่ปะ
ไม่เพื่อนมีตะกร้ากับกบ
มันได้เกสกิลว่าผ่าตัว เมื่อไหร่มันจะหายไปสักทีวะไอ้ต้นไม้เนี่ย โอสีเสีย โอบายังไม่มีอะไรใช้เลย
โอ้ฉัน
แล้วว่าแต่ลุงมีไข่อะไรขายบ้างเนี่ย ไม่มีเลยโอ้โหรันทดที่สุด
ตู
สวัสดีครับทุกคนสวัสดี ตุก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 อะไร แล้วคนอาจจะได้ยินเสียงน้องหอมตัวอะไรทำไมนะครับอย่าไปสนใจอย่าไปกองอย่าไปแก๊ด
น้อง
ตุย น้องเอาไปกดดีไลค์ช่องเองด้วย มีน้องเราไปกดดีไลค์ช่องเองด้วยอ่ะ น้องเราไปกดดีไลค์ช่องเองด้วยอ่ะ <laughs> มิวว่ากูแค้นกูแค้นมึงทำให้กูเป็นแบบนี้
เราวิ่งอยู่
ฮึบ ฮึบอ่ะ มันเก็บได้หรือยังวะเนี่ย ผมจะขึ้นให้ ผมจะเข้าไป มันขึ้น
เอ๊ะแครอทเขาจะทำ Robux มาซื้อทำไมวะเราถามจริง
จริงเพราะว่ามันเอามาขายทุกตอนอยู่แล้วอ่ะ เอามันเก็บจริงไม่ได้เอาไปอย่างนี้เลย
โลกไม่โลกนะเอา
ผมถ่ายคลิปอยู่นะเว้ยเฮ้ย
ไปนี่โลก
ก็จบไปแล้วครับกับการเล่นเกมกว่าการเล่นอัปเดตใหม่ยูฮูกระโดดเร็ว พร้อมกับต้นไม้ยักษ์ที่แม่งอยู่ตั้งแต่เมื่อวาน นั่นแหละครับอัปเดตใหม่ ไม่
แล้วผมก็ฟาดหัวเพื่อนผมด้วย
ไอ้นี่ก็ฟาดหัวนั่นแหละฟาดหัวมาฟาดหัวกลับ นั่นแหละครับทุกคนเพื่อนผมไปอะ ไปมันไปหวันแล้วไปครับทุกคนบาย บายบายเร็ว
บ๊ายบาย